ยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนถ่าย ผู้คนเริ่มซื้อขาย ID ในวงการวิดีโอเกม เพื่อนๆคงจะได้ยินกันบ่อยขึ้นนะครับ กับการขาย ID ตัวเกมที่มีอยู่ทั้งหมด ว่าจะมีราคาเท่าไหร่ของวงการวิดีโอเกมฝั่ง PC ในตัวระบบ Steam หรือจะเป็น Epic Game ที่ได้เห็นกันในสื่อโซเชียลก็เป็นเรื่องปกติในสังคมของประเทศไทยเราไปแล้ว เพราะเกมสาย PC ในเวลานี้แทบจะเป็นศูนย์ในการออกตัวแผ่นเกมให้ซื้อเล่นกัน ใช่ไหมล่ะครับ และในตัวอนาคตต่อไปก็คงจะเริ่มเห็นการขายตัว ID ของทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มากขึ้น เพราะรูปแบบของการเล่นเกมในฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลไม่ว่าจะเป็นของทางฝั่งปูนิน ก็มีเกมต่างๆที่น่าเล่นมากมาย และไม่อยู่ในรูปแบบฉบับของตัวตลับ หรือบางเกมก็ลงในแบบตลับนะครับ แต่การจะหาซื้อมาเล่นนั้น มันก็เป็นไปได้ยากกับเหล่าเกมเมอร์ต่างประเทศที่ไม่ได้เป็นตลาดใหญ่เหมือนอย่างอเมริกาและประเทศญี่ปุ่น ส่วนเครื่องเล่นเกมคอนโซลอีกตัวหนึ่งที่มีช่องใส่แผ่นก็เหมือนกับไม่มี โดยเฉพาะเกมเมอร์ในประเทศไทย ที่การเข้ามาทำการตลาดเครื่องเล่นเกม Xbox Series ไม่ว่าจะเป็นรุ่น S หรือรุ่น X ที่รอคอยมานานแสนนาน เรียกว่าคอยจนเก้อเลยก็ได้นะครับ เพราะอีกไม่กี่เดือนก็จะครบ 3 ปีกันแล้ว กับเครื่องเล่นเกมตัวนี้ที่ออกมาโลดเล่น และเมื่อไม่มีการทำการตลาดในประเทศไทย มันก็ต้องบอกว่าการที่จะหาตัวแผ่นเกมของเครื่องเล่นเกม Xbox Series โดยเฉพาะตัวรุ่น X ก็ต้องหาซื้อยากเป็นธรรมดา แต่มันก็ยังมีอีกช่องทางที่จะหาตัวเกมใหม่ๆ มาเล่นได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นการขอยืมจากเพื่อนสนิทหรือไม่สนิท แต่ไม่ใช่ยืมตัวแผ่นนะครับ แต่เป็นการขอยืมตัว ID หรือตัว Account มาเลย หรือจะเอาวิธีที่สะดวกและง่ายกว่านั้น ก็คือการแชร์ตัวเกมผ่านทางระบบ Family มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเล่นเกมผ่านเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า Xbox Series กับรุ่น Series X ที่ไม่ต้องง้อตัวแผ่นเกม ก็เล่นแบบ Day One ได้อย่างสบายใจ ถ้าหากเพื่อนๆไม่เชื่อ ก็ลองถามหาคนเล่นตัวเกม Diablo 4 กับเกมเมอร์ในประเทศไทยได้เลยนะครับ ว่าเล่นตัวเกมนี้แบบชนิดใดกันอยู่ และคะแนนก็คงจะเกือบเอกฉันท์ว่าก็ต้องเล่นแบบดิจิตอลและตัวรูปแบบการเล่นเกมแบบยุคเก่า อย่างตัวตลับของ Nintendo หรือจะเป็นตัวแผ่น DVD Blu-ray ของทางฝั่ง Xbox มันก็คงใกล้จะเลือนหายไป แต่จะบอกว่าเลือนหายไปแบบสนิทเลยเหรอ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะยกภาพตัวอย่างให้เห็นชัดเจนหน่อย ให้เพื่อนๆนึกถึงตลาดวงการเพลงนะครับ เพราะในการที่จะหาเพลงฟังในยุคนี้คงไม่มีใครไปร้านเพลงและซื้อแผ่นซีดีมาฟังกันแล้ว กับเหล่าประชากรครึ่งค่อนโลก แต่สำหรับในบางประเทศ การซื้อแผ่นซีดีเพลงก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่บ้าง ก็อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น หรือหากเป็นนักร้องศิลปินที่ระดับขึ้นหิ้ง เสียงเทพๆ การจะผลิตแผ่นซีดีออกมาควบคู่กับแบบดิจิตอล พวกเราก็พอจะเห็นกันเนืองๆ แล้วก็ยังคงมีความต้องการอยู่เช่นกันสำหรับแฟนๆของศิลปินเหล่านั้น แต่จะมีศิลปินสักกี่คนที่จะเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ได้กับยุคปัจจุบันนี้ใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นอนาคตการต่อคิวซื้อซอฟต์แวร์ตัวเกมที่จับต้องได้ของทางฝั่งตลาดเกมคอนโซลที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ในตัวคลิปนี้นะครับ ก็คือในยุคอดีตกับตัวเกม Dragon Quest 3 ของทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นเขาที่มีผู้คนเข้ามาต่อคิวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดช่วงเช้าตรู่เราก็อาจจะไม่ได้เห็นความคึกคักแบบเช่นนี้แล้ว แต่เพื่อนๆลืมอะไรไปหรือเปล่า เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ กับเกมดังอย่าง Zelda Tears of the Kingdom มันก็เหมือนยังเป็นการยืดอายุตัวบรรยากาศของการเข้าซื้อแผ่นเกมได้อยู่ แต่ตัวความคึกคักนั้นก็คงจะเทียบไม่ได้กับในยุคสมัยก่อน เพราะตัวรูปแบบการเล่นเกมในฝั่งคอนโซลที่มีเพียงแค่ตัวเลือกเดียว กับการเล่นผ่านตัวตลับเท่านั้น คราวนี้ก็มากันที่เครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวสุดท้าย ที่จะไม่พูดเลยก็ไม่ได้ นั่นก็คือฝั่ง PlayStation ของทาง Sony ว่าเขาจะเริ่มลดบทบาทของการเล่นเกมแบบแผ่นลงแล้วไหม เพราะเครื่องเล่นเกมตัวล่าสุด PlayStation 5 ก็มีรุ่นตัดช่องใส่ดิส หรือแม้จะเป็นตัวข่าวลือรุ่นโมเดลใหม่ ก็จะไม่มีช่องใส่ดิส แต่จะขายเป็นอุปกรณ์เสริมแยกต่างหาก หากคนที่อยากจะซื้อแบบแผ่นมาใช้งาน มันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณกลายๆแล้วนะครับ ว่ายอดผู้เล่นที่จับจ่ายซื้อตัวเกมส่วนมาก ก็จะเลือกการซื้อตัวเกมแบบดิจิตอลมากกว่าตัวแผ่นแล้วนั่นเอง และสัญญาณในประเทศไทยเรานั้น มันก็เริ่มส่อเค้ามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าจำนวนตัวแผ่นเกมนั้น ก็จะมีการเข้ามาจำหน่ายที่ช้าลง หรือบางเกมก็ไม่ได้มีการสั่งเข้ามาจำหน่าย ยิ่งเป็นเกมในหมวดอินดี้หรือนอกกระแสด้วยแล้ว ก็คงจะต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศเท่านั้น และเกมที่จะบอกได้เป็นอย่างดีในช่วงเวลานี้ ว่าผู้เล่นของแพลตฟอร์ม PlayStation 5 เลือกที่จะซื้อตัวเกมแบบชนิดแผ่น หรือดิจิตอลมากกว่ากัน โดยเฉพาะในตลาดฝั่งบ้านเกิดของประเทศญี่ปุ่น เราจะได้เห็นภาพข่าวคนเข้ามาต่อคิวยาวเหยียด เพื่อซื้อตัวแผ่นเกมตัวนี้อยู่หรือไม่ เหมือนเกมเซลดาได้ไหม กับ Final Fantasy ภาคที่ 16 ของช่วงเช้าวันที่ 22 มิถุนายน ที่จะถึงนี้ ไปต่อได้อีกนานแค่ไหน แต่สิ่งที่จะตอบได้ชัดเจนก็คงมาจากปาก sony ที่พวกเขานั้นก็มีข้อมูลอยู่ในมือแล้วนะครับ ว่าเหล่าเกมเมอร์ของพวกเขาเลือกรูปแบบการเล่นเกมแบบแผ่นที่มีสัดส่วนที่น้อยลงกว่าแบบดิจิตอลหากนำมาเทียบกับในปีนี้ และนี่ก็เป็นตัวข้อมูลและมุมมองของ aconztv ที่หยิบออกมาพูดกันอีกครั้งนะครับ กับรูปแบบของการเล่นเกมที่มันจะต้องเปลี่ยนไป กับแผ่นเกมที่จับต้องได้ กลายมาเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ อย่างเกมแบบดิจิตอลดาวน์โหลด หรือแม้จะเป็นระบบการเล่นเกมผ่านทางระบบคลาวด์ที่จะเข้ามารองรับผู้เล่นเกมรุ่นใหม่ ที่พวกเขาอาจไม่ได้ซื้อแผ่นเกมกันที่ร้านเกมแล้ว แต่เลือกที่จะกดจิ้มดาวน์โหลดเกมกัน อย่างเคยชิน ส่วนเกมเมอร์ยุคเก่าแบบผมก็คงจะเป็นกลุ่มสุดท้าย ที่จะรักษาวิธีการเล่นเกมแบบจับต้องได้ให้อยู่ต่อไป และไม่หายไปในยุคของพวกเขาอย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมในตัวคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
We don't need your salvation. We'll save ourselves.